พารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่กันเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์ไก่งวดที่ผ่านมา บ่เขาแล้วพี่น้องบ่เขาหลุด ของอาจารย์ไก่งวดที่ผ่านมาบ่เขาเลขมันออกแต่ตัวเก่า82นั่น3 มื้อติดล่ะ ศุกร์ จันทร์ พุธบังดูพี่น้อง เลข8228นี่ แล้วก็อยู่ล่างพร้อม3 มื้อติดต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ไก่นี่คือบ่เขาแล้วพี่น้องเด้อ ของอาจารย์ไก่นี่ก็คือหลุด ของอาจารย์ไก่นี่คือบ่เขา ของเพิ่นมันหลุด แต่ว่าเสียงก็อยากดังแน่ได้อพี่น้องอยู่ข้างทาง เอา FC พี่น้องท่านใดสนใจ เข้ากลุ่มเข้าฟรีพี่น้อง มี แนวทางหวยหุ้นได้อพี่น้องเด้อ มีลาวมีฮานอย รัฐบาลไทยก็มี เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิลงรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็ได้ เอาลืมเอามาไว้โพดพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อเข้ากลุ่มเข้าฟรี บ่ได้เสียเงินเสียคำหนึ่งดอกพี่น้อง เข้ากลุ่มเข้าฟรีได้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์ 30 สิงหา งวดสุดท้ายพี่น้อง งวดสุดท้ายของเดือนสิงหา บาดนี้ก็สิไปเริ่ม ใหม่ของเดือน กันยาวันที่2พุ่นละพี่น้อง วันจันทร์ที่2พุ่นละบาดนี้ อันนี้เป็นงวดสุดท้ายแล้ว ของเดือนสิงหาลาวพัฒนา ต้องเขียนพร้อมนี่พี่น้องว่าลาวพัฒนา เพราะว่าอาจารย์ไก่เพิ่นกับรัฐบาลไทยเพิ่นก็มีคือกัน รัฐบาลไทยเพิ่นก็ปล่อยไปแล้วต่องวดพุ่น เอา วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง เอาเท่าไหร่ล่ะ วิ่งบนล่างหนึ่ง วิ่งบนล่าง หนึ่ง หนึ่งกับสามเด้อพี่น้องเด้อ สี่ ไปจากหมดแล้วหนึ่งกับสาม ตัวหนังสือกับบ่ซื้อบ่ตรงพี่น้องซ้ำกันกับงูลอยน้ำ เพิ่นเน้นที่สาม เอาบ่แน่พี่น้องบ่แน่ มา สามเก้าแล้ว มันต้องมาอีกแหละ แต่82ยังมาสามมือติดสามงวดติดได้ เน้นที่สาม ส่วนจับคู่ สาม สามสามโอ้เพิ่นขึ้น เพิ่นมักสามแห้งตัวนี้พี่น้องเอ้ย สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด หนึ่งสี่ หลักหนึ่งที่พี่น้องบ้านนี้ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า 16 17 โอ้ จนที่พ่อเขียนเลข ยังมีเลขสามตัวด้วยพี่น้อง ยังมีเลขสามตัวอีก เลขสามตัวนี่ก็คือ 033 โอ้ย อาจารย์มันคือมักสามคักจังหวัดนี่ 936 936 เด้อพี่น้องเด้อ ว่าเพิ่นคือมักคักแท้ มักสาม เพิ่นเน้นให้พร้อม ทุกงวดเน้นเลขสามตัว บ่เน้นงวดนี้เน้นเลย เพิ่นเน้นที่ 33 เลยพี่น้อง เอาพี่น้องบ่แน่เด้อ เลขอาจสิเบิ้ลสิเป่า เลขอาจสิเบิ้ลสิเป่าเด้อพี่น้อง เพิ่นเน้นติดสามเลย อาจารย์เพิ่นเน้นให้ติดสาม 33 กับ 36 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัว ตัวเน้นเพิ่นก็ 033 ตัวรองก็คือ 936 เพิ่นมั่นใจที่สาม อาจารย์ไก่เพิ่นมั่นใจที่สามแฮง จับเบิ้ลให้ได้ 33 เอาพี่น้องมักเบิ้ลตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง แต่ของอาจารย์เพิ่นคือ 33 มันก็น่าคิดเด้พี่น้องเอ้ย เลขเบิ้ลบ่มาหลายมื้อ มาบ่ได้มาโดนล่ะ น่าไปคิด น่าไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ เอา วันศุกร์ที่ 30 สิงหา 2567 ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ บนล่างวิ่งรูด 1 กับ 3 เน้นที่ 3 ส่วนจับคู่นี่ก็เป็นตัวเน้นพร้อมพี่น้อง 33 นี่ แล้วก็ 34 35 36 36 ก็เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่น แล้วก็ 37 14 15 16 17 เลขสามตัวกับตัวเน้นเพิ่นก็ 033 ตัวรองก็คือ 936 เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง พี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม เอา นี่ใส่ต้นกล้วยมันจังของกล้วยกล้วย มันจังขี้กล้วย มันจังขี้เขา พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ ตรงดี ชัดเจนดี มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง หาขอบบุญขอบคุณอาจารย์ไก่หลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานสู่ผู้สู่คนมื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม